เมื่อเราได้เทมาแล้วนะคะ เทสำหรับ ฟันเราแล้วเนี่ย ก็เตรียมมาค่ะ อันนี้คือจะเป็นน้ำยาที่เราจะต้องใช้ฟอกนะคะ น้ำยามันก็จะมีทั้งหมด 6 ขีดเห็นไหมคะ 6 ขีด ในแต่ละขีดหมายถึงว่าหลอดหนึ่งเนี่ยก็คือใช้ได้ 6 ครั้งนะคะสำหรับต่อ 1 ครั้งขีดเนี่ยก็คือสำหรับ 1 ครั้ง 1 ครั้งก็คือบนล่างนะคะ แต่ถ้าคุณทำแค่ ข้างบน ก็แค่ครึ่งหนึ่งของขีดที่เขากำหนดมาให้นะคะ วิธีการบีบคือบีบยังไง ก็บีบเท่าเม็ด หัวไม้ขีดนะคะ บีบนี่นะคะ อาจจะไม่เห็นเนี่ยบีบเข้าไปให้มันตรงตรงผิวฟันนะคะ ผิวฟันเรานะคะ บีบไปเลยนะคะบีบให้ดูเลย นะคะ แต่เวลาเราทำเทนะ เวลาเราทำเทเนี่ย ก็ รีดให้มันตามผิว ฟันเรานะคะ บีบเสร็จแล้วทำไงเราก็เกลี่ย ตัวเจลเนี่ยให้มันตรงตามไอตัวไอ้นี้เนื้อฟันเรานะคะ ผิวฟันเรา นี่นะคะ แต่ที่สำคัญก็คือเวลาเราทำเท ต้องรีดนิดนึงรีดไอตัวแผ่นเทเนี่ยให้มันแนบกับ ผิวฟันแล้วมันก็จะได้เป็นบล็อกฟันออกมาเป็นเทออกมาแบบ ไอ้นี่ใช้ได้ดีอะค่ะ อันนี้นะคะก็ทาเนื้อเจล อันนี้ให้ได้ แต่อันนี้เราทำเนี่ย กี่ขีดละกี่ขีดละดูสิ1 ขีดเห็นไหม1 ขีดอันเนี้ย ฟันใหญ่หน่อยก็เปลืองหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เลือก 22% 22% เนี่ยฟันจะขาวไม่ขาวเนี่ยคือเราต้องทำตามระยะเวลาที่แต่ละอันนี้ที่ให้ด้วยนะคะ 22% ก็คือระยะเวลาที่ใช้ในการฟอกก็คือ 2 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าเป็น 9.5 ระยะเวลาที่ใช้ในการฟอกก็คือ30 นาทีนะคะ ทีนี้ฟันจะขาวได้มากน้อยแค่ไหนจะไอ้นี่ได้ดีไหมอยู่ที่พฤติกรรมของเราด้วยนะคะ ส่วนตัวถามว่าฟันขาวไหมฟันขาว แต่พฤติกรรมคืออะไร กินกาแฟวันหนึ่ง 2-3 รอบอย่างเงี้ย ก็โอกาสที่สีฟันจะ drop ออกมาเนี่ยก็คือมีสูงอยู่แล้ว แต่สีฟัน drop ทำยังไงก็ฟอกใหม่แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรต้องซีเรียสนะคะ พอบีบ ใส่เข้าไปแล้วทำไง พอใส่เสร็จแล้วก็ รีด รีด แค่นั้นเองนะคะ